ถ้าไม่จ่ายอ่ะก็ไปขายที่อื่น รู้ไหม ที่เนี่ยผมคุม
เท่าไหร่อะจ๊ะพ่อหนุ่ม
ร้อยหนึ่ง
ป้าไม่มีอ่ะ ป้าเพิ่งมาขายเอง ผักสดๆจ้า ผักสดๆ รับผักไหมคะ พ่อหนุ่มรับผักอะไรดีคะ
อันนี้หัวเท่าไหร่เหรอครับป้า
ยี่สิบบาทค่ะ
ครับผมเอาหัวนี้หัวหนึ่งครับ
ค่ะ นี่จ้ะพ่อหนุ่ม
แป๊บนึงนะครับ พอดีว่าผมไม่มีแบงค์ย่อยนะครับป้า
นี่ป้า จ่ายค่าคุ้มครองให้ผมหรือยัง ถ้าไม่จ่ายอ่ะก็ไปขายที่อื่น รู้ไหม ที่เนี่ยผมคุม
เท่าไหร่อะจ๊ะพ่อหนุ่ม
ร้อยหนึ่ง
ป้าไม่มีอ่ะ ป้าเพิ่งมาขายเอง
ในมือนั่นไง เร็ว
ป้า รีบทอนเงินผมมาสิ
ป้า นี่มันแบงค์ปลอมนี่ กล้าแบงค์ปลอมมาให้ผมเหรอ
แต่แบงค์ร้อยแบงค์เนี้ย ป้าเพิ่งได้จากคนนี้เองนะ
เดี๋ยว ใครให้มึงไป
ทำไม มึงจะทำอะไรกู
มึงรู้ไหม เอาแบงค์ปลอมมาใช้แบบนี้ว่าผิดกฎหมาย ทั้งจำทั้งปรับเลยเว้ย
มึงอย่ามาใส่ร้ายกูนะเว้ย
ยี่สิบบาทจ้ะ
ครับ
จะจ่ายก็รีบจ่ายสิ ฉันรออยู่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ ลูกค้าคะ ขอเปลี่ยนใบใหม่ได้ไหมคะ ใบนี้มัน
เออ ผมไม่ซื้อละ
เอ้า อะไรของเขาเนี่ย กี่บาทคะ สี่สิบบาทจ้ะ ไม่ใส่ถุงแล้วค่ะ ใจจ้ะ
พ่อหนุ่มไหนป้าขอดูแบงค์หน่อยสิ นี่มันแบงค์ปลอมจริงๆด้วยดิ
จะหนีไปไหนแต่ว่าจะพึ่งสังคม แกรู้ว่าป้าแก่ขนาดนี้ แกยังจะหลอกเงินป้าได้อีกเหรอ ฮะ
เฮ้ย ปล่อยกูนะเว้ย
ป้าครับ เอาหลักฐานนี้ไป แล้วจับมาส่งตำรวจ
ปล่อยเดี๋ยวครับพี่
ป้าครับ ต่อไปนี้ ก่อนจะรับเงินจากลูกค้าต้องดูให้ดีก่อนนะครับ อย่าตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้ กว่าเราจะได้ผลกำไรมาแต่ละบาทอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ การไว้ดีกว่าแก้ คนพวกนี้จะใช้ความซื่อของเราทำมาหากิน
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะพ่อหนุ่มสุดหล่อ ถ้าไม่ได้พ่อหนุ่มสุดหล่อเนี่ยป้าคงแย่แน่ๆเลย
ขอตัวก่อนนะครับป้า
จ้า
หากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ